สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ทำนองด้วยนะคะว,ควันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเสาขาราชพุทธรามห้าม,มีโอกาสสมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึนนะะ่งนันค่ะวันนี้ก็ต้องสอบถามแล้วก็ยินดีกับพี่ทำนองด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นซื้อรถที่แถมโปรโมชั่นพิเศษค่ะคซื้อรถจับทางพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะพ,พี่ทำนองอืมก,ก็ก็ได้เยอะนะได้เยอะกว่าที่เขารีวิวเอาไว้นะตอนแรกเขารีวิวไว้เขาบอกว่าราคานี้คือไม่ได้มีอะไรนะ พอมาคุยกับน้องแล้วก็โอเคขอนู่นขอนี่แลบก็แถมท่อแถมอุปกรณ์ครบเลยให้กันชนก็แถมเบาะเบาอหนังก็แถมแล้วแถมมาให้น้องยังไม่ได้บอกยังแถมกันชาดให้อีกของแถมเยอะจริงแถมเยอะอีกไอเราก็รู้ว่าจะเป็นแบบว่าพิเศษมากกว่าทองแล้วยังได้อย่างอื่นด้วยได้ยางอื่นเลยครบเหมือนเหมือนทุกที่เขาที่ได้ละที่ว่าเขาได้แบบแถมเยอะๆเราก็ได้ครบเหมือนกันแถมเหมือนกันแต่ที่เขาแถม คนเราไม่ชอบอยู่แล้วเรารชอบกล่องสีแดงกล่องนี้ใช่ไหมคะน้องเขาโอเคน้องเขาให้ให้ให้ก็ต้องถามพี่ทำนองว่าเอสื่อสารแล้วก็เจอกันกับพี่บุ๋มช่องทางไหนเพราะว่าเห็น่าชอบดู youtube อยู่แล้วยูทูบเกี่ยวกับรถก็เห็นน้องเขาก็ดูหลายที่แหละแต่ว่าก็เลือกน้องน้องติดต่อติดได้เลยเลือกเลือกเพราะอะไรดีกว่าต้องถามพี่ทำนองว่าเลือกเพราะอะไรเลือกเขา เรื่องนี่แหละเรื่องเรื่องกับโปรโมชั่นเขานี่แหละอ๋อของแถมอของแถมโปรโมชั่นเขาก็จัดให้เต็มเต็มเยอะเต็มเยอะคันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่อ๋อคันนี้เป็นไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เป็นไฟนนแฟนนซ์ว่าไฟแนนซ์ของแถมเยอะขนาดนี้เลยอ่าไฟแนนซ์ในของแถมเยอะเลยการยืร่นไฟแนนซ์นานไหมคะพี่ดำร็อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวนึ่คนอาทิตย์เดียวครอบการจองเข้ามาดูจากพี่บุ๋มเข้ามาจองเข้ามาแล้วก็มารับรถในอีกอาทิตย์ถัดไปเลย อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้มันจันทร์ก็มาเลยแล้วก็พี่ทํานองประกอบอาชีพอะไรคบพี่เราก็ตกแต่งภายในและดีโนเวทประมาณนี้ครับเป็นอินทีเรียครับอินท <O> ีเร <Inter iors. S 1> ียการบริการการต้อนรับภายในชรูมเป็นไงบ้างคะพี่ก็โอเคนะมาก็สรุปก็ใหญ่สวยดีพ <ks> นักงานก็โอเคเรียบร้อยดีพูดจาดีครับต้อนรับดีมีของเยอะเลยมีก็ะถ่ายของ้มีน้ำด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องถามพี่ทานองว่ารถคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะฟอร์ดครับหรือว่าคันแรกก็ได้ถ้าางนั้นหนูก็จะไม่ถามว่า<ม>ในกรณีเรื่องของแถมเรื่องอะไรพวกนี้จะไม่ถามเจาะจงหรือจะถับแค่พี่ทามองว่าทําไมต้องเป็นฟอร์ดคือเราดูออปชันเขามันก็ไม่ไมไ่อ้างแบรนดนะ์นั้นถือว่ามันเยอะเยอะเรียกว่าแบรนด์อื่นอยู่ระบบการขับรู้วงมาลไฟฟ้าหรือระบบจออะไรเขาก็ดีกว่าระบบไฟ อัตโนมัติเขาก็มีถือว่าเยอะกว่ารุ่นแบบอื่นไงแต่มันก็ใหญ่กว่าด้วยใหญ่กว่าด้วยเราเป็นก,กระบะที่เป็นโอเพนแคปด้วยครับโอเพนแคปด้วยวันนี้ก็ดูตัวรถไปแล้วเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วนี่ก็รับรถแล้วเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชลุงฟอร์ดอาร์เอสาขาราชพุรพรามห้าค่ะเดี๋ยวจะให้ทางพี่บุ๋มค่ะที่ปรึกษาการขายของเราค่ะฝากถึงคุณลูกค้าคนสําคัญด้วยค่ะ โอเคนะคะพี่บุ๋มก็ขอมอบทองให้ลูกค้านะคะขอบคุณมาตื่นใจขอบคุณมากครับแล้วอากาศหน้าดีมีมาอีกขอบพระคุณมากครับยังไงมีครั้งที่สองได้หรอได้ทองเลยครับเนี่ยทองเลยขับขี่ปลอดภัยนะคะบนเส้นทางเลยร่ำรวยเฮงๆนะครับต่อยอดธุรกิจได้แบบเยอะๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยครับครับขอบพระคุณค่ะต้องขอบขอบคุณพี่ทำนองเพื่อนค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่หด่าขอบคุณขอบคุณค่ะขับขีปลอดภัยนะคะ